ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลทุกท่าน สงกรานต์เป็นประเพณีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ของมีการสืบทอดประเพณีกันยามาอย่างต่อเนื่อง ในโอกาสวันสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ คณะอนุกรรมการฝ่ายกิจกรรมพิเศษประชาสัมพันธ์และลูกค้าสัมพันธ์กล่าวต้อนรับผู้เกษียณอายุราชการและเป็นประธานการเปิดงานด้วยค่ะ ขอกราบขอบพระคุณค่ะ
เรียน เจ้าหน้าที่บุคลากรที่ไม่สามารถขึ้นมา สมทบ ในงาน วันสงกรานต์ในวันนี้นะครับซึ่ง วันสงกรานต์เป็นวันปีใหม่ไทยที่เป็นประเพณี นะครับปฏิบัติ กันมาอย่างสม่ำเสมอตามบริบทของโรงพยาบาลศูนย์นครปฐม คนไข้ที่มา ในโรงพยาบาลศูนย์นครปฐมแห่งนี้นะครับได้สัมผัส ประเพณีวัฒนธรรมที่มีความเก่าแก่สืบเนื่องกันมาช้านานนะครับนครปฐมทุกท่านได้ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับความมีโชคดีมีชัย นะครับให้มีความสุขทั้งต่อตนเองและครอบครัวตลอดปีใหม่นี้ด้วยเถิด
น้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร อ้าวเชิญน้องขึ้นวิมาน
แล้วก็ร่วมอวยพรปีใหม่นะคะให้กับพี่ๆทุกท่านนะคะแล้วก็เราก็จะได้รับพรดีๆนะคะอันเป็นมงคลนะคะเพื่อเป็น ขวัญและกำลังใจแล้วก็เป็นสิ่ง ยึดเหนี่ยวจิตใจนะคะในการที่เราจะปฏิบัติงานในปีนี้นะคะปีต่อๆไป เรียนเชิญผู้อำนวยการนะคะบนเวทีเลยนะคะ